สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่รัก้องสาวบนค่ะมือีนสาวบนมาเบ่งผ้าเชฟเดบค่ะเชฟเดบเขาคั่วค่ะเชฟเดบเห็ดบาร์บีคิวจ้าเบ่งที่เละจ้าสี่ข้อหมูจ้าหกชิน้นมิช่ชิ้นใหญ่ๆค่ะเห็ดบาร์บีคิวจ้า พูดใหญ่แล้กำลังใส่เครื่องลงไปจ้าเชฟเดฟคุกกิ้งบาร์บีคิวฝากคนไหลก็แช่ก็ซับสไคร่สาวบนนี้ได้ใจเด้อเด้ยจมีกำลังแรงใ,ใจเฮ็ดคลิปไม่ไม่ให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรมาปั้งขันจา้า <c oughs> ช่วงนี้ฮาก็อยู่ให้เราวางช่วงเที่ยวเนาะค่ะเนาะ จะมีคลิปเที่ยวคลิปกินค่ะผสมผสานกันไปเด้่จ้ะเด้อตอนนี้อยู่อเมริกาจ้พยายพ่อใหญ่พามาบานอเมริกาจ้าเมื่อนี้พ่อใหญ่ก็เฮ็ดบาร์บีคิวจ้วาอูน่ากินบาคา่คม่ะแค่ปุ่มเครื่องค่ะ กุ้เนื้สีน้ำมันค่ะเพิ่มกว้มชุ่มชื้น ติดตามต่อไปจ้าว่าจะหนากินซําไหนจ้าสูตรเช็บเด็บค่ะ This is the flavor Things. There's about 15 different things in oh, here: mm. salt, pepper, sugar, paprika, uh, rosemary, yeah, many, many. It's delicious. It's delicious. Mm -hmm. Mm -hmm. I have to tell the girls, puppets, it's not a Christmas tradition to eat barbecue ribs on Christmas. <laughs> so Here's just a little extra. เช่เด็บก็เอาเล็กมาหอยจ้าแนี่ยออกกอ พ่อใหญ่กรสิกลัไม่เยี่ยมพี่เยี่ยมนองทั้งอเมริกาปีละขังสองขังจ้ากำลังดังไฟละจ้าก็ไฟแล้วจ้า กำลังตีเตาแล้วค่ะไปเทลงในเตาเลยจ้าเตาอังโลโด้านค่ะเอาลงไปหอยและจ้า หนึ่งสองสามสามสามตอนใหญ่ๆแล้วสี่ตอนใหญ่ๆหรอจ้าหาตอนหรอจ้าหกจ้ามืดหรค่ะนี ค่ะ mm hmm. ล้างแกอบสามชั่วโมงแล้วหน้าตาก็สิเป็นอย่งสี่จ้าน่ากินบ่คะผู้ใหญ่แล้วก็ตีท่าซอดจ้าสอดบาร์บีคิว <laughs> Cheddar, soften the ribs. Yes. Now, what kind of ribs are these? Baby backs. I want my baby back, baby back. I want my baby back, baby back. Mm -hmm. back, back. Chili's baby back ribs. Thai time มันมีซุ้มซอสสปลอชกันอยู่นี่หลังกิทาซอสเสร็จพ่อหญ่ก็สิมาตัดเป็นชิ้นจ้าเปื่อยออกดีดีจ้าโบูเบิ้งติ้ละจ้าน่ากินบ่คะนี่ยังไม่ได้ทานซอสเลยจ้า ยังไม่ได้ทาชุดนะคะสี่โค้งหมูจ้าทาซอสจ้าเรียบร้อยแล้วลูกยำมีิยำมิเวอร์ลี่ยำมิ You got a squirter. <whistles> That's that the the one with the tweeter just goes mess over. But why why I'm happy is because you it before she can shove it underneath the refrigerator and underneath the stove. Uh, I thought it takes off a queen-sized mattress, balances it on his head, not even using his arms or legs. ไม่กินน้ำจัดด้วยจ้าเพื่อนเพื่อนพี่พีน้องนองค่ะม่กินน้ำกันค่ะบาร์บีคิวพรกจ้ารีควอมจ้า นากินจ้านากินโอ้โหซอสหกชิ้นจ้านี่แต่ชิ้นใหญ่ตอนนี้นากินมากมคา่ะนา่นาออกมาแล้วนี่พ่อใหญ่กับเห็ดสลัดจ้า yeah. สองสาวกําลังตัดปลาสิริเยอะจังสลัดโอ้ And you, I would recommend extra sauce. You don't have to have more sauce, but this barbecue sauce the best. That one okay. This one the best. A lot on there already. Really ใหญ่ พอแม่กรมี่ร้านค่ะยังเฮดซูหิมขอบกวยกินจ้ะเป็นกะมากเป็นแฮปปี้เป็นเด็กคุกไงบุฟเฟเลยจ้าอยากจะชิมจะตอนเนี่ยกัดเลยจ้า Vertineeатель as o l ก็ซี่ร้านค่ะร้านพ่อใหญ่ลูกร้านค่ะ i ่อสาวพ่อสาวนะรักทั้งนั้นเลยจ้า กินน้ำกันนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆหรือพี่น้องๆค่ะ ฝากนี่ดิจ่าเดิมฝากช่องสาวบนแช่ข้าวช่วงนี้กับเที่ยวค่ะสาวบนจะร่องเที่ยวกินผสมผสานคลิปข้าวนะจ้าเนาะฝากกดไลกดแช่กดสับสไคร่สาวบนนด้จ่าเดิมจะมีกำลังแรงใจเหตุคลิปใหม่ใหม่พอไม่เป็น้นองรับฟังรับชมกันค่ะอยู่ดีสบายนะคะ วันลีคิสมาร์ทแอน h a แฮปปี้นิวเจ้าสวัสดีนะคะ